สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มพลังบวก วี หนึ่ง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า พระพล ไร้เมื่อเช้า วิจารณ์ยูทูบเบอร์ พูดเอาดีใส่ตัว เอาชั่วใส่คนอื่น ทำคอนเทนต์บาป หาแต่ยอดไลค์ โลกโซเชียลเชื่อได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พระอาจารย์เข้ามาในโลกโซเชียล พบว่ามันเชื่อได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง นอกนั้นไม่มีความจริง มันเป็นละครเรื่องหนึ่ง ถามว่า วันนี้พูดเรื่องคดีกันไหม ไปพูดเรื่องเก่าๆ ไม่เกิดประโยชน์ คนฟังเสียสุขภาพจิต มันทำให้สื่อ ยูทูบเบอร์ไม่มีคุณภาพ ตอนนี้ที่มาวิเคราะห์ วิจารณ์ ยิ่งไม่มีประสิทธิภาพเลย เพราะพูดเข้าข้างตัวเอง เจตนาของยูทูบเบอร์ เอาดีใส่ตัว เอาชั่วใส่คนอื่น หายอดไลค์ เวลาพูดเหมือนตัวเองอยู่ในเหตุการณ์ ทำคอนเทนต์บาป ยูทูบเบอร์ รวยขึ้น รวยขึ้น ถ้ารู้เห็นเหตุการณ์ขนาดนั้น คดีความจะยาวไปถึง ห้าปี หกปีเหรอ มันจบได้เพราะยูทูบเบอร์แล้ว คดีนี้ใช้เจ้าหน้าที่เยอะมาก แต่จับอะไรได้แล้วยัง เห็นแต่ยูทูบเบอร์รวยขึ้น รวยขึ้น มันเป็นคอนเทนต์ที่บาป ที่พูดมาหลายๆช่อง ไม่มีความจริงสักช่อง ถ้าใครรู้ความจริง มากกอกเลย มาบอกตำรวจว่า ไทม์ไลน์คนนั้นคนนี้ มาชี้ให้ตำรวจดู มันจะได้จบเร็วๆ สงสารคนเสพข่าว เราไม่ได้มีเจตนาจะมาหารายได้ หรือจะมาเอาดีทางยูทูบเบอร์ เราอยากมีช่อง เพื่อหาญาติโยม สวดมนต์ ทำวัด พูดกันอยู่นี่เป็นปีแล้ว เห็นตัวผู้ร้ายหรือยัง ใครเป็นคนร้าย แต่ที่เห็นเห็น แต่ละคนมีรายได้ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า งั้นท่าน อภิมหาอาจารย์ ก็เชื่อไม่ได้อะสิ เห็นช่วงนี้เข้าโซเชียลบ่อยนะเรา แกล้งผิดกันหรือเปล่า เพื่อให้ไอ้ทนายกลับมาช่วยไอ้พล ย้อนแย้งสุดติ่ง หัวไชเท้า ว่าเขาในโลกโซเชียล พบว่ามันเชื่อได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง นอกนั้นไม่มีความจริง มันเป็นละครเรื่องหนึ่ง ไม่ได้มีเจตนาจะมาหารายได้ หรือจะมาเอาดีทางยูทูบเบอร์ อยากมีช่องเพื่อหาญาติโยม สวดมนต์ทำวัด มุสา คำโต ถ้าฝั่งจำเลยนะใช่ ที่อาจารย์พูดถูกต้อง ใครก็จับสึกเถอะ เกินงามแล้ว เชื่อไม่ได้ ตั้งแต่แรกแล้วค่ะ ไอ้แครอทนี่ เป็นตัวการสำคัญในการทำร้ายเด็กโดยใช้บักจำเลยเป็นคนลงมือ นักบุญ ฮ่าฮ่าฮ่า พระอยู่ไม่เป็นจึงเป็นเช่นนี้ เรามาต่อกันที่ ชาวโซเชียลกันนะคะ โซเชียลท่านนี้ก็คือป้ายานบานตะไทย ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า อะไรเอ่ย ไม่ง้อ ไม่ค้าน ไม่ตั้งทนายใหม่ อีฉันล่ะสงสัยจริงๆ คุยกับทนายใหม่ไว้แล้ว เขาไม่แนะนำเลยหรือว่า ตั้งไปเลย พร้อมกับวันเขายื่นถอน ศาลท่านน่ะ สั่งให้ถอนได้ทันที ไม่ค้านแต่ยื้อหรือเปล่า อยากได้ของฟรีละสิ แล้วน่าเกลียด ทำทีมาพูด ถึงทนายอาคมกับทนายรัชพล เหมือนจะดึงมาร่วมทีมใหม่ด้วย ทำแบบนี้จงใจ จะให้คนอื่นคิดว่า เพื่อนสองคนจะทิ้งทนายตั้มละสิ ถ้าไม่ใช่ คนรุ่มร่าม พูดไม่เป็น ก็เป็นคนเจ้าเล่ห์ คดในข้อ งอในกระดูก หลังจากที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป เอฟ ซี ฝั่งทนายก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า คิดไว้ไม่ผิด มันไม่ยอมถอนง่ายๆ มันจะยื้อ หรือมึนให้ทนายตั้มทำให้มันต่อไป ทีนี้ ถ้ามีการคิดค่าวิชาชีพ มันจะได้ไปอ้อนแม่ยกให้โอนช่วยมัน มันวางแผนไว้แล้วค่ะป้า ไอ้นี่มันเจ้าเร่นะคะ ไม่ใช่คนดีอะไรหรอก คงได้รับคำแนะนำให้ยื้อเวลาศาลมั้งครับ ตะกะคนดังไงคะแอด คนดีสีประเทศดีแบบไม่บรรยะบรรยัง ดีปะร่ำปะเหลือ ดีที่สุดในสามโลกดีจนมิดเพนฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าเล่ห์มาก พูดให้คนคิดว่ายังมีเบื้องลึกเบื้องหลังอยู่กับทนายชุดเดิมนะคะ แม่นแล้วค่ะ ผมว่ามันไม่ถอนเพราะมันรู้ว่ายังไงทนายก็ต้องสู้คดีให้มันถึงไม่เต็มใจ เชื่อเลยครับเขาเก่งแบบบานๆแต่ร้ายลึก ไม่เหมือนตอนที่เห็นตอนแรกๆเลยค่ะ น่าจะเป็นอย่างหลังค่ะป้า เป็นคนเจ้าเล่ห์ คดในข้อ งอในกระดูกค่ะ โซเชียลท่านหนึ่งก็ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มเช่นกันนะคะ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า แง้มแง้มนิดหนึ่งได้ไหมครับป้า ใครจะมาทำต่อ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ขนาดตัวจำเลยเองมันยังไม่ยอมแง้มอะไรเลยครับ มันแง้มแต่เลขบัญชีครับ บวกสิบครับ ไอ้ขี้คุยไม่มีทนายละสิ มีและแกล้งกักไปงั้นๆ ให้ทางเรางุงี้ พอเปิดทนายก็คงคนที่รู้จักกันแหละ ไม่นอกเหนือจากรายชื่อ ที่แพร่มแพร่ม กันหรอก ไม่มีหรอกถึงมีมันก็ไม่เชื่อฝีมือ มันเลยยื้อทีมเก่าไว้ รอดูจ้ะรอดู อยากรู้กันจังค่ะ เอ๊ะหรือว่าจำเลย จะว่าความให้ตัวเองและภรรยาเพราะเรียนกฎหมาย ฮ่าฮ่าฮ่า น่าจะใช่ค่ะ ยื้อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเรียนจบ ยังคงไม่มีค่ะ คนขี้อวดถ้ามีจริงๆ คงอดรนทนไม่ไหว ประกาศไปแล้วล่ะค่ะ คงไม่มีใครกล้ามาทำคดีให้พวกมันหรอก พวกเขาหนักแน่นไม่พอฮ่าฮ่าฮ่า ป้ายานก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า อันนี้ไม่ทราบจริงๆค่ะ อาจจะทนายที่แอบเข้าไปพบ ในกรุงเทพมหานครงวดก่อน สำนักงานธรรมรังสี มากกว่าสายอื่นๆ เพราะคิดว่าทนายที่เราคุ้นชื่อกัน ไม่ว่าจะสกหรือนท ไม่น่าที่จะได้รับเลือกจากชัยพล คงหวังลึกๆว่าทีมทนายตั้มจะหวนกลับแต่เราไม่หนักแน่นนะ และคิดค่าทนายสิบล้านเลยนะ ตาพอยายต่อ ทนายคนใหม่กำลังเอาหิน เอาเหล็กใส่กระสอบอยู่ครับ จะได้หนักแน่น อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ